LUNA CLASSIC จะมีการเผานะครับ ซึ่งการเผา จำนวนนี้เท่านี้ รวมถึงภาพรวมของ Stablecoin ต่างๆ ก็อาจเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าตัวของ LUNA CLASSIC กับ USTC จะมีการ REPEG เร็วๆนี้ USTC ใกล้ถึง peg $1แน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
Coin Moon.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของ LUNA CLASSIC ด้วยกันนะครับ ก่อนจะเข้าข่าว LUNA CLASSIC นะครับ ก็มีหลายข่าว เราก็ได้ติดตามเรื่องของ Federal Reserve หรือ FOMC การประชุมนะครับ ในเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ นะครับ เราไล่กันทีละประเด็นดีกว่านะครับ ประเด็นแรกคือเรื่องของ FOMC meeting นะครับ ก็ตอนนี้ ดูเหมือนทางพาเวลเนี่ยจะเร่งรีบมาก นะครับ คือบอกว่าตอนแรกบอกว่าจะขึ้นแค่2ครั้ง นะครับ นะ คือเอาพูดโดยทั่วไปแหละ เขาบอกปีนี้จะมี2ครั้งคือครั้งนี้กับครั้งหน้า ครั้งหน้าเนี่ยไม่รู้ครั้งไหน นะครับ บางกระแสบอกว่าอาจจะเว้นไป ช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ไป ขึ้นอีกทีท้ายปี นะครับ บางคนก็ตีความนะครับว่าสิ่งที่ พาเวลได้พูดนะครับว่าเอ้ย ปีนี้ถ้าเกิดหรือปีต่อไปถ้าเกิดจะขึ้นนะ ต้องดูค่า CPI เป็นหลัก นะครับ อาจจะมีการประชุมพิเศษได้สม่ำเสมอ ซึ่งหมายความว่า พอมาตีความอย่างเงี้ยนะครับ ก็หมายความว่า CPI เนี่ยเป็นตัววัดนะครับในแต่ละเดือน อาจจะมีการขึ้นได้ตลอดเลย ตลอดปลายปีนี้นะครับ มีการขึ้นดอกได้ตลอด นะครับ ตรงเนี้ย คนหลายคนก็ตีความนะครับ มีหลายฝั่ง ฝั่งแรกคือขึ้นแค่2ครั้ง นะครับ ครั้งหน้าอาจไม่ขึ้น อาจจะไปขึ้นปลายปีนะครับ ในช่วงของคริสต์มาสนะครับ เพื่อจะเข้าปีใหม่ อาจจะไปขึ้นตอนเดือนพฤศจิกายนเนาะ นะครับ หรือธันวาคมนะครับ มกราไม่มีใช่ไหม โอเค เขาตีความตรงนั้น นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือเชื่อว่า เอ้ย ขึ้นแบบเต็ม steam เลยนะครับ 0.25 อาจจะขึ้น 0.5 ก็ได้ นะครับ hardcore หน่อย นะครับ อาจจะขึ้น แบบตีขุมเลยทุกเดือนเลยนะครับ ที่มีการประชุม ซึ่งพาเวลก็บอกว่าจะมีการประชุมพิเศษในแต่ละเดือนด้วยนะครับ ว่า ไอ้เรื่องของตัวเลขมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ speak แหละ นะครับ อย่างเดือนที่แล้วกรกฎาก็ โอ้โห ปวดหัวมากเลยนะครับ เดือนนี้กรกฎา ประชุมแม่งทั้งเดือนทั้งสัปดาห์เลยนะครับ ก็คง หากินนะครับของเขานะครับ ฉะนั้นเราพูดโดยทั่วไปนะครับ ตอนนี้คือไม่มีอะไรแน่นอนหรอก นะครับ อยู่ๆมันขึ้นก็ขึ้น นะครับ และข่าวที่ ทำให้ผมมั่นใจนะครับว่า ทำไมเขาต้องขึ้น นะครับ โดยเฉพาะเดือน กันยายนต้องขึ้นแน่นอน นะครับ มันมีข่าวมาอย่างนี้ อันนี้ของคุณโรเบิร์ตคิยาสกิ นะครับ ก็ในทวิตเตอร์ของเขาผมเอามาจากตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นแก๊งวิว welfare นะครับ ใน วันที่ 22 สิงหาปี 2023 นะครับ เขาบอกประมาณ 41 ประเทศเนี่ย นะครับ รวมถึงฝรั่งเศสนะครับ ก็อาจจะร่วมด้วยกับเซาท์แอฟริกาด้วย นะครับ ที่ จะมีThe Dollars นะครับ ตัวนี้ The World นะครับ Proposal Bridge นะครับ ตัวนี้ Nation นะ ก็คือหมายความว่า จะมีการออกนะครับ เหรียญที่เป็นกลุ่มของ Bridge นะครับ ไม่รู้ฝรั่งเศสกับเซาท์แอฟริกาจะร่วมด้วยหรือเปล่า นะครับ จากตัวนี้นะ 41 ประเทศนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีฝรั่งเศสนะครับ กับเซาท์แอฟริกาที่ จะใช้เหรียญของกลุ่ม Bridge นะครับ เขาบอกว่า will launch bridge นะครับ their money เขาบอก one bridge เนี่ยจะเท่ากับ 1 OZ เนี่ยนะครับ เป็นหน่วยของทองคำ จะเท่ากับประมาณ 3,000 ดอลลาร์ ถ้าเกิดผม อ่านผิดหรือแปลผิดขอประทานอภัยนะครับ เขาบอกว่า bye bye USA นะครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ ฉะนั้น เนี่ยแหละข่าวนี้ทำให้ทางพาเวลเนี่ย ออกมาพูดนะครับ อย่างไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ อาจจะมีการขึ้นพิเศษด้วย หรือไม่แบบว่าเดือนสิงหาคมอ้าว ไอ้นี่ขึ้นมา กลายเป็นว่าต้องมีการประชุมเพิ่ม นะครับ เพื่อจะมีการ พูดให้ เม็ดเงินเนี่ยเข้ามาใน dollar index นะครับ หรือพันธบัตรรัฐบาล นะครับ อันเนี้ยผมเชื่อว่าเป็นแค่เกมนะครับ แล้วก็ คุณโรเบิร์ตคิยาสกิ พูดในฝั่งของทองคำกับคริปโตนะครับ ว่าทองคำคริปโตเนี่ยชนะแน่ นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ ยังไงมันก็เข้าสู่การ balance นะครับ เพราะว่า เมื่อเราได้ฟังตรงข่าวตรงนี้ ถ้าเกิดเราเอาข่าวอื่นมาประกอบเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ Stablecoin ตัวใหม่ นะครับ ที่เป็นฝั่งของ US เนี่ย โดยพวกธนาคารกลางนะครับ ตัวใหญ่ๆ Big Big เนี่ย เขาจะออกเป็น Stablecoin ของเขา ถ้าได้ตามข่าวตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ คุณแกรี่เกนเซอร์หรือประธานของ SEC เนี่ย ไล่บี้ เหรียญหลายเหรียญเลยที่เป็นเหรียญ Security นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ ADA นะครับ USTC นะของ Luna นะครับ Avalanche Dot อื่นๆ blah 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 นะครับ ที่ไม่ใช่ฝั่งของเขา Matic นะครับ เป็นฝั่งของ Matic Sol นะครับ โดนเป็น Security หมด ตรงเนี้ยบ่งบอกนะครับว่า ไอเหรียญกลุ่มเนี้ย มันเป็นเหรียญเว็บ 3.0 กับเหรียญของ Stablecoin นะครับ จะมีการประกอบกันอยู่ นะ เขาก็เลยเล่นเหรียญกลุ่มนี้ก่อน นะครับ เพราะว่าน่าจะไป ส่วนตัวผมฟังจากชาวหินสั้นนะ เขาน่าจะไป ขัดผลประโยชน์อะไรจากข้างบนนะครับ ถ้าเกิดเหรียญกลุ่มนี้ อยู่ในอเมริกาแล้วอยู่ใน status ที่ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ไม่โดน Security น่าจะกินส่วนแบ่งไป ของ Stablecoin ของตัวใหม่ของเงินดอลลาร์อาจจะไม่ใช่ CBDC นะครับ แต่เขากำลังทำ Stablecoin ที่เป็นฝั่งของ Fed หรือ Federal Reserve อยู่จากที่ผมฟังจากหลายข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือผมผิดได้ นะครับ ฉะนั้นอเมริกาเนี่ยจะออกเป็น Stablecoin ของตัวเองแน่ นะครับ เราก็จะอิงกับ ตัวของเงินดอลลาร์ นะครับ เพื่อจะมาสู้กับกลุ่มบริก ฉะนั้นอเมริกาไม่น่าจะ bye bye ง่ายๆนะครับ เพราะเขาเก๋ากว่าเยอะนะครับ เขา มีทำ ควบคุมการเงินแล้วมีเงินเป็นการเงินของเขาเป็นศูนย์กลางของโลกมาตั้งแต่ ช่วงก่อนสงครามโลกกับสมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะครับ ไม่ล้มง่ายๆนะครับ แต่เอาละมันมีปัญหามีแน่นอนนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นนะครับว่า ในจุดนี้ เป็นไปได้เหมือนกันว่า ตามที่ มันมีข่าวกองในการกล่าวนะครับคือเหรียญที่เป็นเว็บ 3.0 กับเหรียญ Stablecoin นักลงทุนรายใหญ่ของอเมริกาจะเข้าซื้อเหรียญกลุ่มพวกนี้ หนึ่งในนั้นนะครับก็จะมี Ethereum แน่นอนนะครับ Ethereum จะได้รับผลเต็มๆเลย นะครับ แล้ว พอ Ethereum ได้นะครับเขาก็จะมีการปั้นเหรียญที่เป็นกลุ่มเว็บ 3.0 นะครับคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีก็คืออีลอน มัสก์นั่นแหละจะเป็นข่าวที่เป็นส่วนประกอบนะครับเพราะว่าเขากำลังเล่นแพลตฟอร์ม X อยู่ แล้วทางสำนักการ หัวหน้าฝ่ายการวิจัยนะครับของ Coinbase เนี่ยเขาก็มีการอ้างอิงนะว่า เอ้ยตอนนี้คือแพลตฟอร์ม X เนี่ย นะครับ หรือ Advanced App เนี่ย นะครับ ไอตัวเนี้ยเขาจะมี แอปอัจฉริยะออกมานะครับ คล้ายๆ PayPal นะครับอีลอน มัสก์เคยมีประสบการณ์การทำ PayPal ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วแพลตฟอร์มนี้จะมาประกอบกับ X ของ Twitter นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการชำระเงิน นะครับ ก็จะใช้เรื่องของเว็บ 3.0 พวก DeFi จะสามารถที่จะแลกระหว่างเงิน fiat กับเงิน ที่เป็น สกุลดิจิตอลได้นะครับ โดยผ่าน stablecoin ตัวใหม่ที่อิงกับเงินดอลลาร์ นะครับ ส่วนนี้เขาจะได้เต็มๆเลย ซึ่งผมเอาข่าวแบบนี้มาเชื่อมกัน ไม่รู้จะถูกกันนะ แต่ผม ก็ดูแล้วแหละนะครับ ว่าลาดเลาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเป็น basic ขั้นพื้นฐานของฝั่งของอเมริกานะครับ ที่จะ ผลิตแอปตัวนี้มา แล้วเป็นคนกล้าทำนะครับ แล้วก็ไม่มีคนกล้าเล่นเขาเรื่องนี้ ดูเหมือนมีนะ แต่ว่ามีข่าวออกมานะครับ แต่ว่ายังไม่โดนนะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย ไอ้ที่ข่าวที่ยังไม่โดนเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะโดนก็ได้ อาจจะโดน FCA นะครับ หรือ XEC เล่นก็ได้นะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนหรือไม่ แต่ว่าถ้าอีลอน มัสก์ไม่โดน แปลว่าจะมีผลประโยชน์ด้านบน นะครับ ที่เอา stablecoin เนี่ยฝั่งของ US มาใช้ ผมก็เลยพูดเรื่องนี้นะครับ เป็น issue หรือประเด็นมานะครับ ก็ลอง เอาไปผนวกกันนะครับ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ อาจจะผิดก็ได้นะครับ เอาแหละนะครับ ฉะนั้น พอมาเชื่อมกับไอ้ตัวของการขึ้นดอกเบี้ย เราเห็นเลยว่า คำพูดของเฟดนะครับ ก็ลอกแบบมาเดือนที่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามีเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเท่านั้น แล้วมาประกบกันนะครับ ก็แปลว่าเขาจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถามว่ามีผลกับคริปโตไหม ผมว่าไม่มีแหละ แล้วตอนนี้ทำไมราคาไม่ขึ้น เป็นเพราะว่าเขาไปปั่นหุ้น ไปปั่นทองก่อนนะครับ เพราะว่าทองเนี่ยเขาจะมาใช้ค้ำประกัน กับ One Bridge นะครับ คือเงินของ Bridge นะครับ เท่ากับ 3,000 ดอลลาร์ ก็คือค้ำทองเลย นะครับ ตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราเอามาคุยกันวันนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ก็ เงินทางฝั่งของ stablecoin ฝั่งของ US ดอลลาร์ที่ออกเนี่ย จะมาสู้กับกลุ่มบิตนี่แหละนะครับจะทัดทานกันเลยนะครับ ซัดกัน side ต่อ side เนี่ย ผมว่ากลุ่มบิตยังไงก็ต้องใช้ระยะเวลาในการสู้เงินฝั่ง stablecoin ของดอลลาร์เนี่ยพอสมควร นะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ อยู่ข้างอเมริกาอะไร 100% นะครับ เราพูดเป็นกลางอยู่แล้ว นะครับ เราเป็นฝั่งของชาวคริปโต ตรงเนี้ยคริปโตจะได้ประโยชน์ นะครับ เพียงแต่ตอนเนี้ย จากวันที่ 22 สิงหาคม แปลว่า ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วนะครับ ที่เหรียญฝั่งเว็บ 3.0 นะครับแล้วก็พวกของ stablecoin เนี่ย ใกล้ถึงเวลาแล้วเหมือนกันที่เขาจะงัดเอาออกมาสู้กับกลุ่ม bridge ไม่รู้ว่ากระแสไหนจะมาก่อน นะครับ แต่เดือนนี้ ผมเห็นแล้วนะครับว่า ไอ้ส่วนที่สำคัญเนี่ย คือตัวของ USTC เนี่ยแหละ นะครับ โยงเข้ามา USTC ทำไมผมต้องโยงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า USTC ต้องฟื้นนะ ต้องรีบฟื้นนะครับ ฉะนั้นตัวที่จะปลดล็อกจริงๆนะ ไอตัวของยุคของ stablecoin ที่จะเข้ามาในยุคนี้ นะครับ ยุคของ stablecoin ฝั่งของ US เนี่ย ที่จะทำโดยภายใต้อำนาจของ Federal Reserve หรือของ SEC เนี่ย นะครับ ฉะนั้นข่าวที่จะปลดล็อกจริงๆ คือเรื่องของ Coinbase กับ SEC นะครับ ที่จะเป็นคดีความกัน แล้วเราเชื่อมโยงไปถึงพูของ Luna ด้วย นะครับ เพราะว่าตัวพูของ Luna เนี่ย ตอนนี้ขาดสภาพคล่อง นะครับ ต้องหามาเติมด่วน และผมเชื่อว่าเมื่อโปรเจกต์เสร็จเนี่ยเขารออยู่นะครับว่า ตกลงแล้วอ่ะ ข่าวของ Coinbase นะครับ กับ SEC เนี่ย ใครจะชนะ แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่ายังไง Coinbase ก็ชนะนะครับ เป็นแบบวิธีเดิมที่ใช้เหมือนกับ XRP เลย ผมเชื่องั้นเลยนะครับ ว่าชนะแน่ นะครับ แล้วจะออกมาแบบเหมือนเดิมอะบอกโอ้โห แบบคนกลั่นแกล้งกัน ต้องสู้คดีต้องรื้อคดีขึ้นมาใหม่นะครับ แบบคุณแกรี่เกนเซอร์ทำนะ น่าจะออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าชนะเนี่ย เหรียญที่จะโดนปลดล็อก ออกมาก่อนคือ Ethereum Ethereum จะขึ้นแรงนะครับ เพราะว่า ไอตอนที่ SEC ไปงัดกับ Coinbase เนี่ย ฟ้อง Coinbase นะครับ แล้ว Coinbase งอนน่ะ จะไปทำCoinbase แบบ global นะครับ ทาง ทาง Coinbase เนี่ยนะครับ ก็งอนในตอนนั้นนะครับ แล้วก็ ทำใจได้แล้วล่ะ สู้ใหม่นะครับ ก็บอกว่าจะฟ้อง SEC ด้วย ข่าวนี้ ผมว่าข่าวนี้เป็นข่าวสำคัญ อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยาหรือเดือน สิงหาก็ได้เราก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็จะปลดล็อก Ethereum นะครับเหรียญ altcoin ที่จะตามมาจริงๆเนี่ย ก่อนที่จะมีการ ถึงวิกฤตที่สำคัญนะครับ แล้วก็เหรียญที่จะตาม altcoin ฝั่งของ Ethereum เนี่ย ก็จะเป็นเหรียญกลุ่มของพวกเว็บ 3.0 นะครับ เพราะว่าหัวข้อในการฟ้องร้องของ XEC เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ไอการ staking ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Ethereum เพราะหลังจากที่โดนฟ้องเนี่ย ราคาของ Ethereum กำลังขึ้นมาดีๆเลยนะครับ drop นะครับ ฉะนั้นผมว่ามันจะปล่อยผ่าน นะครับ เป็นแค่การเมือง นะแล้วพอมาปล่อยผ่านนะครับ เหรียญที่กลุ่มที่ตามมากับพวก DOT พวก ADA นะครับ TERRA Classic อาจจะท้ายหน่อย นะครับ Avalanche นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆ โซนะครับ จะขึ้นอย่างรุนแรงเลย นะครับ ตามพี่ใหญ่อย่าง Ethereum ให้พี่ใหญ่ Ethereum ไปก่อน นะครับ เขาก็เลยมีการเบรกให้เหรียญเหล่านี้ โดน freeze เอาไว้โดยเป็นเหรียญ Security เว้นแต่ Ethereum คนเดียว นะครับ ที่ดูเหมือนโดนฟ้องแล้วไม่ได้โดนฟ้อง นะ ก็ต้องรอด้วยกันนะครับ ฉะนั้นเขาต้องมีการรีบฟื้น USTC เพื่ออะไรนะครับ ทางทีม Quant ก็มีการ จับมือกับกระดานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Coinbase KuCoin นะครับ มีการพูดกับ Kraken Poloniex อะไรเยอะแยะเลย Huobi นะครับ มีการพูดเพื่อจะ ทำให้ USTC อ่ะ กลับมามีการ stake บนกระดานนะครับ staking จริงๆ มันน่าจะมีอยู่แล้วแหละ แต่ดอกมันให้ไม่เยอะ มันให้ไม่เหมือนตอนที่ก่อนล่มสลายนะครับ ถึง 35-40% อีกหน่อยเนี่ยจะให้ถึงขนาดนี้นะครับ ปีหนึ่งได้ขนาดนี้เลย ทุกคนก็ต้องเอามาฝาก แต่ตอนนี้ ทางวาฬเขาต้องกดเหรียญนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วผมเชื่อว่า ถึงแม้จะมีการฟื้น USTC กับ Luna Classic นะครับ หรือ USTC ไป $1 ไม่ถึง นะครับ มันต้องมีการ REPEG อะไรอีกเยอะ นะครับ แล้วมันจะไปขัดผลประโยชน์กับ Stablecoin ฝั่งของ US นะครับ ไม่รู้จะไปกินส่วนแบ่งตลาดยังไงอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าวาฬเนี่ยเขาจะ คายเหรียญพวกนี้ออกมานะครับ หรือคายผลประโยชน์มาท้ายที่สุดแล้ว นะครับ จะเป็นตัวที่ท้ายที่สุด นะครับ ก็เฝ้าดู USTC ให้ดี เอาแหละนะครับ ตอนนี้ทาง Terra Luna Classic เผานะครับ ประมาณ 800 ล้านโทเค็นนะครับ Luna Classic และ USTC เป็น 1 ดอลลาร์ นะครับ Vegas นะครับ สมาชิกที่โดดเด่นของชุมชนของ Terra Luna Classic เสนอคืนโทเค็น 800 ล้าน USTC จากกระเป๋าที่เชื่อมโยงกับ Ozone Protocol ไปยังกลุ่มชุมชนของ Terra Luna Classic นะครับ ฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะครับ สมาชิกเนี่ยบางคนเช่นอเล็กฟลอชอก็เชื่อว่าโทเค็นเหล่านี้ควร ส่งไปยัง ที่อยู่แทนที่จะส่งกลับมาอย่างชุมชน นะครับ จริงๆส่วนตัวผมอะ กลับมาชุมชนดีแล้วนะครับ มันจะได้มีรายละเอียดนะครับ ว่าส่งมาจริงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปเผา ฉะนั้น Terra Luna Classic ประมาณ 800 ล้าน USTC นะครับ บน Overzone Protocol Chain เนี่ย สมาชิกบางกลุ่มพัฒนาอย่าง EX Terra Rebel Vegas นะครับ ได้ส่งข้อเสนอ การกลับดูแลไปยังแพลตฟอร์ม Commonwealth นะครับ เพื่อการอภิปรายและยืนยันว่าเงินเนี่ย 800 ล้าน USTC บนเครือข่ายจะถูกส่งกลับไปยังชุมชน Terra Luna Classic เนื่องจากโครงการของ Ozone Protocol เนี่ยไม่ได้ดำเนินตามแผน พัฒนาอย่างจริงจัง นะครับ ก็ผมว่าดีแล้วแหละส่งมาชุมชนจะได้รู้นะครับว่า เขาต้องการที่จะเผา USTC จริง นะครับ หรือส่งเงินมาเพื่อเผา 800 ล้านนะครับ แล้วก็จะได้เผาลงไปทีเดียวเลย แล้วเขาบอกว่าเพื่ออำนวยความสะดวกเนี้ยเราขอให้กองทุนชุมชนสนับสนุนเราและรับประกันโอโซนอย่างไม่มีข้อกำหนดนะครับ เว้นแต่จะมีการเชื่อมโยงข้อเสนอ โต้แย้งให้ถอนกองทุนรับประกันภัยดังกล่าว ตามข้อเสนอของโปรโตคอลโอโซนได้รับข้อเสนอครั้งแรก โดยโดคอนผู้ร่วมก่อตั้งจาก Terra และเริ่มต้นใช้เงินทุนจากกลุ่มชุมชนของโอโซน V1 และโอโซน V2 มีความต้องการสูงสำหรับความสามารถในการรับประกันภัย อย่างไรก็ตามนะครับทีม Risk Harbor ก็ไม่ได้ใช้ 1,000 ล้าน UST ปัจจุบันคือ USTC นะครับ อย่างเติม เต็มที่ตั้งใจไว้นะครับ คือไม่ได้ใช้อย่างมีคุณภาพหรือประสิทธิภาพ เงินควรกลับไปที่ชุมชน นะครับ เขาก็ย้ำนะทางโอโซนคือ ให้กลับไปชุมชนดีแล้ว อย่ากลับไปส่วนกลางนะ ไม่งั้น ขืนกลับไปส่วนกลาง บอกเฮ้ย ต้องการเผา800โอ้ย800มาแล้วนะครับ800 ล้านมาแล้ว เอาไงอะนะครับ ถ้าเกิดส่งไปส่วนกลางบอกไอ้เดี๋ยวเราต้องทำการโหวตกันอีกนะครับทำอันนู้นทำอันนี้ไม่เผาสักที เหมือนกับที่ LUNA Classic เนี่ย ตั้งแต่ Q1 แล้วที่มีปัญหาเรื่องของจำนวนของ Terra หายไปจาก คอสวอร์ม นะครับ ยักยอกเงิน 440,000 นะครับ ตามข่าว การส่งไปให้ชุมชนดีแล้วนะครับ จะได้แบบไม่กักไอ้800 ล้านเอาไว้ นะครับ เพราะเขาจะต้องผลักดัน USTC แล้ว นะครับ ฉะนั้นเขาส่งคืนไปให้เนี่ย ก็ดีแล้วนะครับ จะได้มีการตรวจสอบแล้วก็ส่งเผาไปเลยทีเดียวนะ เพราะตอนตั้งแต่ต้นปีคุณไม่รีบนี่นะครับ ก็ให้เห็นท่าทางของทางทีมงานแล้วไม่ยอมรีบนะ เผาไม่ยอมเผา Luna Classic เป็นไงล่ะ ราคาไม่ขยับเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่มีการซื้อไม่มีการเผา นะครับ มัวแต่ไปเน้นโปรเจกต์ นะครับ เอาแหละนะครับ ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ออกมา ดีที่สุดเท่าที่ พอจะทำได้แล้ว นะครับ ก็น่าจะมีการเผา USTC นะครับ แล้วก็ ทำ roadmap ขึ้นมานะครับ Lex for Shaw ก็ดี Terra Rebel นะครับ แล้ว TERRA Classic Revival Roadmap นะครับ กล่าวว่าดีที่สุดที่จะเผา USTC โดยไม่ใช้งานมากกว่านะครับ แล้วส่งไปยังกลุ่มชุมชน เขาโต้แย้งว่าผู้ตรวจสอบความถูกต้องเนี่ย และผู้เดิมพันเนี่ย จะนำมันไปทิ้งหรือไปเผานะครับ ซึ่งเป็นงานของทีม USTC ของทีมควันนั่นเอง อย่างไรก็ตามการเผา USTC เหล่านี้จะทำให้การเล่าเรื่องของตัวแทนที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ มิฉะนั้นชุมชนเนี่ยจะสามารถเผาบางส่วนและบางส่วนไปยังกลุ่มชุมชนได้ ฉะนั้นเขาบอกว่าภารกิจหลักของฉันคือการรักษาสิ่งที่ถูกต้องและยุติธรรม ศูนย์กลางของภารกิจนี้คือคืนทุนไปอย่างแหล่งเดิมนะครับ เมื่อทำสิ่งนี้ทำให้สำเร็จเราจะได้รับมากขึ้น เราจะสามารถให้ทุนในการพัฒนาเชน และนำออกไปจากอุปทานหมุนเวียน 10% นะครับ เวกัสเขาก็ได้โพสต์ใน Twitter ของเขาวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2023 เขาก็พยายามที่จะฟื้นหมุดให้ Luna Classic กับ USTC ถึง 1 ดอลนะครับ ให้เกิดการ REPEG เร็วที่สุด แกร่งที่สุด และมั่นคงมั่นใจมากที่สุด ผมเชื่อว่าอุปสรรคมีอีกเยอะนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องดูกันนะครับว่าแนวโน้ม เกี่ยวกับ Luna หรือ Terra เป็นยังไง ลุ้นนะครับ$1อยู่ที่คุณละ ไหวเปล่านะครับ ไม่ไหวก็แพ้ไปนะครับ บอกไม่ถึงหรอกนะไอสายคอมเมนต์สาย FUD เนี่ยนะครับ บอกไม่ถึงหรอกนะครับ คุณก็ทิ้งไปง่ายๆนะครับ เหรียญอื่นดีกว่า ผมบอกประมาณนั้นนะครับ เอาอย่างแชร์อย่างยุติธรรมเลย เหรียญอื่นดีกว่านะครับ คุณถือไม่ไหวก็ปล่อยไป คุณถือไหว คุณก็เป็นผู้ชนะนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเหรียญอื่นดีกว่า ก็ไปเหรียญอื่น ง่ายกว่าเยอะนะครับ ไม่ต้องมารอ ไม่ต้องมาเฝ้านะครับ เราก็ไม่ต้องมาแช่ง ไม่มีประโยชน์นะครับ เหรียญอื่นดีกว่า คุณก็ต้องไปตรงนั้นเนาะข้อมูลโดยทั่วไปอ่ะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่ม Luna ด้วย ก่อนอื่นนะครับ เรามีกระดาน Bitget ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะ Stake นะครับ Luna Classic หรือ Saving Luna Classic เนี่ย กระดาน Bitget เนี่ยให้ดอกถึง 10%ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้ให้มากกว่ากระดานอื่น ลองเข้ามาฝากกันได้นะครับ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ Luna แนะนำนะครับ ลิงก์อยู่ใต้กระดานนี้ หรือจะสนับสนุนช่องเราก็ลองซื้อเหรียญต้นน้ำกลางน้ำนะครับ คือเหรียญ BGB ของกระดาน Bitget ลองซื้อดูนะครับ ถือว่าเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ หลัง halving ถ้าสภาพคล่องมาดีๆนะ ตลาดคริปโตนะครับ แล้วตลาดคริปโต เป็นช่วงตลาดกระทิงจริงๆ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะเติบโตไปด้วยกัน Stake Saving ไว้นะครับ นานๆ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ